สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแนะนำตัวนะ ก็เราชื่อเอ่ม เดียนะ เราชื่อเดียนะคะ ก็เป็นช่องใหม่นะ ก็ขอให้ติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวทำคลิปอะไรออกมาก็ ดูกันเยอะๆนะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ คลิปมันจะสั้นไปไหม คือช่องของเราเนี่ยก็จะมีช่วงแบบมีคลิปแบบสลาม พวกกินยงกินยาอะไรแบบนี้นะ ก็มีเยอะค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมีเท่าไหร่อ่ะนะ แต่ก็อย่างที่รู้นะว่าช่องของคนนึงอ่ะที่เขาเป็นผู้หญิงผมสั้นใส่ชุดสีแบบเหลืองสะพายกระเป๋า นั่นแหละเป็นพี่สาวของเราแล้วเราก็ถ่ายคลิปนะ เอิมเดี๋ยวจะมาบอกอีกที พี่เราถ่ายคลิปทั้งหมดนะคะ แต่เป็นของพี่เรานะ ก็ ช่องนั้นก็แล้วก็ทำคลิปสลามน้ำยาสลาม กินยา แล้วจะอีกคลิปนึงก็น้ำยาสลามอีกแล้วนะ ค่ะวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ บ๊ายบาย